วันนี้อยู่กับผมในรายการdarkrider gamemer TV นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดช่องวันแรก ก็คงจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับ ถ้าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไร คือผมไม่ค่อยได้ว่างนะครับ เกมก็อาจจะประมาณ 5 นาทีได้นะครับ งั้นเราไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรถผมนะครับ คันนี้นี่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับผม อุ้ยเผลอใส่เกียร์หลังไว้ ไปแล้วเราก็จะไปรับผู้โดยสารกันนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้แบบพวงมาลัยครับ ผมแบบถนัดนะครับ ถนัดแบบพวงมาลัย ผมก็เลยเพื่อความสะดวกอะเนาะ ผมก็เลยใช้แบบนี้ ไหน อันไหนแพงที่สุด เราไม่ต้องทำการแพงที่สุดหรอกครับ เราโกงมาแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเลือกอันสองแล้วกันนะครับ นี่ถ้าข้างรถนี่ถ้ามีตัวอักษรอยู่ข้างนี่ก็เป็นชื่อของรายการเรานะครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรผ่านไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป วันนี้เราก็จะไปที่ไหนดี ผมขอเปิดเสียงก่อน ไปเกมนี้ก็อาจจะเล่นยากหน่อยนึงนะครับ เนื่องจากผมเพิ่งเล่น รถก็ค่อนข้างที่จะอืดนะครับ อุ้ย ขอโทษอภัยทุกท่านด้วยนะครับ ลืมมองแมปครับผม เราก็จะทำการแวะปั๊มก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรถก่อนนะครับผม นี่เราจะใช้รถคันนี้แทน เพราะว่ารถคันนี้นั้นมันถูกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปนี่ นี่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถก่อนนะครับ เกมก็ค่อนข้างที่จะค้างเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ค้าง part 2นะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องเกิดอาการค้าง สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม